แก้ทางแก้อะไร
อ๋อ
ครับ วางแผนการซ้อมใหม่
ก็ผมก็ตั้งใจไป สนับสนุนเต็มที่ก็ไปดูด้วยตาตัวเอง วันนั้นก็ รู้สึกว่าต่อย ต่อยได้ดี แต่อืดไปนิดหนึ่ง อืดไปนิดหนึ่ง
อยากให้ เจ้านายส่งข่าวถึงเม็กซิโกอ่ะ ว่าพร้อม พร้อมชิง
อ๋อ
ไม่ได้มีข่าวแฝงลงแฝงลงอะไรหรอก
ก็ ก็
มันข่าวอะไรก็ไม่รู้
เมื่อกี้เมื่อกี้ก็บอกแล้วไง เห็นแล้วก็ยินดีสนับสนุนที่สนับสนุน ก็ทางสำนักงานใหญ่ ทางเม็กซิโกน่าจะพิจารณา เห็นชอบในเรื่องนี้
ขออนุญาตครับได้ถามเซียนเสียเสียตังค์ล่าสุด เห็นบอกเรื่องของวันเฮงที่จะ comeback มาก็จะให้อุ่นเครื่องก่อน ไฟต์หนึ่ง แล้วก็จะชิงตามโปรแกรมก็คงจะประมาณสักปลายปีอะครับท่าน
ก็ตามระเบียบมันก็เป็นอย่างนั้นนะแพ้ปุ๊บมันก็ต้องคือมีโอกาสต่อยสักครั้งหนึ่ง อุ่นเครื่องหรือว่าไต่ระดับมาแล้วก็ ก็ดูสภาพมันเป็นกฎกติกาของ ดับเบิลยู บี ซี ก็จะทำตามกฎกติกาเขา แต่อย่างไรก็ตามจะสนับสนุนก็บอกเขาว่า ร่างกาย ยังดีอยู่แล้วก็ ก็ดูผลว่าต่อยอุ่นเครื่อง ครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไง
ครับ
ต้องมีผลงานสักครั้ง ไม่ไม่ใช่ จะ ได้ กลับมาชิงเลยครั้งเดียวเนี่ย มันเร็วไป ก็มีกฎวางกฎกติกาไว้ถ้า ถ้าใกล้เคียงกันก็ต่อยอีกสักครั้งก็ มีสิทธิ์ที่จะชิง อย่างไรก็ตามจะสนับสนุนให้ ดับเบิลยู บี ซี เนี่ย นะ
ทางพี่เฮงนี่ได้คุยกับทางโปรโมเตอร์เพชรยินดีอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเรื่องโปรแกรมอะไรพวกเนี้ย
นั่นเป็นเรื่องของการจัดของโปรโมเตอร์ ผมไม่ยินดีเขา ผมไม่เกี่ยว ผมเกี่ยวแต่ดูว่า เหมาะสมไหม นักมวยอยู่ในสภาพที่จะ ต่อยกันไหม ต่อยแล้วจะเกิดความ ใกล้เคียง ฝีมือใกล้เคียงกันหรือเปล่า ก็คิดว่า ครั้งที่แล้วก็สูสีนะ สูสี ก็ เราได้รับการชมเชยว่าการตัดสินครั้งที่แล้วก็ดีพอสมควร ก็ทุกคะแนนสามคนให้เหมือนกันหมด กรรมการให้คะแนน เป็นเอกฉันท์ในสามคน
ช่วงนี้มีข่าววันเฮงมีธุรกิจกิจการส่วนตัว เห็นบอกว่าเปิดร้านอาหารทำกับข้าวเองเป็นข่าว
ก็ดี
เออ อันนี้เป็นยังไงครับเป็นงานเสริมเป็นงานอะไรหรือว่าเป็นความฝันอะไร
อ๋อที่บ้านเขาทำ
อืมอ๋อเป็นเป็น
ที่บ้านเขา
ของกิจการของ
เราก็แค่ไปช่วยเขาครับ
อืม
ชอบด้วยใช่ไหมชอบทำอาหารด้วยใช่ไหม
ครับ
นั่นเอง
ชอบทำอาหาร
ก็ไม่เป็นไรเป็นอาชีพเสริม
ครับ
ไม่มีอะไรเสียหายอะไร
ช่วงจังหวะมันโควิดอย่างนี้แม่ทำอะไรทางบ้านเขาทำการค้าอยู่เขาก็ว่างเขาก็ไปช่วยไปอะไร
น้ำน้ำ น้ำก็ก็
เพราะปกติเขาเป็นคนที่ว่าเขาเขาวินัยดีหนึ่งไม่ไม่ไปทางสำมะเลเทเมาเหล้าบุหรี่ไม่เอานอนดึกไม่เอาอะไรไม่เอา
ก็ก็ก็ฟังอยู่ตลอดเวลา
ครับผม
เป็นคนที่มีวินัยดี
ครับ
แล้วก็พยายามฝึกซ้อมไอ้เรื่องแพ้ชนะเป็นเรื่องของการกีฬานะมันก็มีบ้างอะไรก็ทำได้ดีแล้วแล้วก็จะเปิดโอกาสให้มีโอกาสกลับมาชิงแชมป์อีกครั้งในเร็ววันนี้
ครับผม
วันนี้จะเข้าค่ายซ้อมอะไรยังไงเมื่อไหร่ครับพี่เฮง
วันเองจะเข้าค่ายซ้อมอยู่ตลอดเวลานะ
อืม
ก็ซ้อมซ้อมเรื่อยๆครับแต่ไม่ไม่ได้เน้นหนักเลยครับ
ว่าไงเสร็จแล้ว
ครับ ก็สิ้นเดือนนี้ก็เริ่มจริงจังหน่อยครับเพราะเริ่มขึ้นเยอะครับเพราะว่าเดือนเมษาก็มีให้อุ่นเครื่อง
เริ่มเริ่มเลยนะ อ๋อเหรอ
ครับอุ่นเครื่อง ก็เตรียมตัวซ้อมรอชกรออะไร
ก็ดีผมจะได้บอกทางสำนักงานใหญ่ไปว่าทางเม็กซิโกว่ามาดูร่างกายและการฝึกซ้อมก็อยู่ในสภาพที่พร้อมที่จะต่อยนะก็ขอให้ทางนั้นเขาสนับสนุนด้วยทาง
ครับ
ดับเบิลยู บี ซี สำนักงานใหญ่เนี่ยให้เครดิตทางสำนักงานในเมืองไทยมากทีเดียวพูดอะไรก็มีน้ำหนักเพราะเราทำอะไรตรงไปตรงมานะ ไม่ใช่ประเภทชาตินิยมที่เอาไม่ฟังว่ากีฬา
อืม
คืออะไรกูจะแพ้แพ้ไม่เป็นชนะลูกเดียว
ครับ
ซึ่งมันผิดวิสัยการกีฬา กีฬาก็มีแพ้มีชนะ วันไหนเดือนไหนสุขภาพดี สมองปลอดโปร่งก็ต่อยได้ดี ขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจเหมือนกัน ก็ทางทางสำนักงานผมยินดีให้การสนับสนุน ให้ความช่วยเหลือแล้วก็ซ้อมหนักไหมนะตอนนี้
ครับเดี๋ยวก็ค่อยๆเพิ่มเพิ่มครับตามโปรแกรมครับ
เออเพิ่ม น้ำหนัก เกินน้ำหนักเกินอยู่เท่าไหร่
ตอนนี้ปล่อยๆก็ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดโล
อ๋อ เยอะเลยต้องค่อยๆลด
ครับ
ค่อยๆลดโดยเฉพาะรุ่นเล็กนี่น้ำหนักตัวสำคัญ
สำคัญครับมันเกี่ยวกับ
นิดเดียว
การยืนระยะ
นิดเดียว
ครับ
กิโลหนึ่งก็มีความหมาย
ครับ
ครึ่งกิโลก็มีความหมายก็มวยนักมวยไทยนี่ได้สร้างชื่อมาเยอะผมกำลังจะเอ่อทางเม็กซิโกให้ว่าให้จัด Champion Night ของครั้งแรกในประเทศไทยให้จัด Champion Night ประเทศไทยเนี่ยมีแชมป์ของแชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี ซี อยู่ ยี่สิบห้า คน เสียชีวิตไปแล้วสี่สี่คนห้าคน เหลือสิบเก้าคนตอนนี้มีอยู่เนี่ยเป็นแชมป์โลกก็ให้จัดฉลอง
ครับ
เกียรติยศให้กับแชมป์โลกสาย ดับเบิลยู บี ซี เนี่ยยี่สิบ ยี่สิบคนเนี่ยผมซึ่งก็กำลังเตรียมงานอยู่คิดว่าจะจัดแล้วเป็นเกียรติแล้วมอบเพราะอยากจะให้แชมป์แต่ละคนมารับรางวัลแล้วก็เล่าความเป็นอยู่เป็นยังไงระหว่างคนละสองสามนาทีเพื่อจัดเป็นเกียรติแด่อดีตแชมเปี้ยนโลกยี่สิบคนนี้ที่เหลืออยู่ก็ก็คิดว่าจะจัดเราเดือนพฤษภาก็จะให้แชมเปี้ยนโลกทุกคนมารับรางวัลเกียรติยศที่ในฐานะที่เคยเป็นอดีตแชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี ซี ซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบ คนตอนนี้ สิบเก้าคนบวกหนึ่งคนคือแซมสันผู้หญิงอีกหนึ่งคนเป็นยี่สิบคน
ขออนุญาตครับท่านเอ่อสิบเก้าคนคืออดีตแชมป์โลก และอีกหนึ่งคนก็คือแชมป์ปัจจุบัน แล้วก็ อดีตแชมป์มวยหญิงสามคน
อืม
ที่เช็คแล้วตอนนี้ได้สามคน
อ่ะ
มีแซมสัน อุศนากร แล้วก็น้องหมวย ที่ตอนนี้ที่เช็คนะฮะ แต่ว่ายังไม่สามารถติดต่อเขาได้ แต่ก็คือเป็นอดีตแชมป์โลกของ
ก็จะ
ดับเบิลยู บี ซี มวยหญิง
ก็ มีแซมสันนะที่ติดต่อได้นะ
แซมสัน แซมสันเนี่ยโอเค อุศนากรตอนนี้ก็อยู่ อยู่ระยอง นะฮะ แล้วก็น้องหมวยนี่ผมยังตามไม่ได้ น้องน้องหมวยเกาะเกตบินยังตามไม่ได้เลย
คือ ต้องยอมรับว่าในยี่สิบคนยี่สิบกว่าคนนี้ได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย เป็นอันดับแม่เหล็กของโลก ก็คือเราอยู่อันดับ สองเลขตัวเดียว ของโลกเนี่ยเราอยู่อันดับก็คืออันดับสี่ สี่ห้า ที่ สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ ก็ก็น่าจะให้เกียรติเขาเพราะว่าการที่เป็นแชมป์โลกทั้งที แล้วก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศเนี่ยเราควรระลึกถึง ถึงความดีของแชมป์โลกเขา มีอะไรบ้างก็ให้เกียรติกัน ก็คิดว่าจะ จัดเป็น เป็น ราตรีแห่งวันแชมเปี้ยนโลก ซึ่งทาง ดับเบิลยู บี ซี สำนักงานใหญ่เขาก็เชิญชวนให้แต่ละประเทศได้จัด ประเทศไทยจะจัดครั้งแรกก็ เร็ว ที่ผมกำลังพูดถึงก็คือกำลังเดือนพฤษภา อีกสองเดือนอีกสองเดือนก็สองสามเดือนก็ ต้องทุกคนก็ต้องช่วยช่วยกันให้เกียรติกับ แชมเปี้ยนเขาหน่อยแชมเปี้ยนโลก สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมามาก จนเป็นอันดับ เป็นประเทศไทยนี่เป็นแม่เหล็กคนหนึ่งของโลก ในเรื่องของมวยสากล เรามี เรามีแชมเปี้ยน โลกทั้งหมดทุกสถาบันเนี่ยสี่สิบเก้าคน ของประเทศของ ดับเบิลยู บี ซี เนี่ยมี ยี่ยี่ยี่สิบหก
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าคน
ใช่
รวมแล้วยี่สิบสาม
ยี่ ยี่สิบสามคนนะ
งาน ต้องติด
ก็ถือว่า
ของปีหน้าไม่ได้
สายนี้มาก
ก็ปีหน้าไม่ได้งานมวยโลกปีหน้าไม่ได้
แล้วก็ ดับเบิลยู บี ซี เป็นสถาบันที่
เป็น
อันดับหนึ่งของโลกที่ได้รับความ
ได้
นิยม
ก็ดู
และมีมาตรฐานสูงสุด ของอันนั้น
เอาวันนั้น
มีใครจะถามอะไรผมอีกไหมครับ
ตอนนี้ได้ที่ไหนประชุมเยอะ